หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะกรังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สันติภิกขเวภิกขุอิมัสมิงภิกขุสังเค ดูก่อนภิกษุทั้งหลายย่อมมีภิกษุทั้งหลายในภิกษุสงฆ์นี้ อานาปานสติภาวนานุโยคมนุษยุตตาวิหารันติ ซึ่งเป็นผู้ประกอบความเพียรในการเจริญอานาปานสติอยู่ อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว มหาพลาโหตินิมหานิสังสา ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอานาปานสติภิกขเวภาวิตาพหุลีกตา จัตตาโลสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำปฏิปทานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ จัตตาโลสติปัฏฐานาภาวิตาพหุลีกตาสัตตโพชฌังเคปริปุเรนติ สติปัฏฐานทั้งสี่ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์สัตตโพชฌังคาภาวิตาพหุลีกตา วิชาวิมุตติงปริปุเรนติโพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์กถังภาวิตาจะภิกขเวอานาปานสติกถังพหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า มหาพลา โหติมหานิสังสา จึงมีผลมากมีอานิสงส์มากอิทะภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนาอรัญญคโตวาลุขมูลคโตวาสุญญาคาลคโตวา ไปแล้วสู่ป่าก็ตามไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตามไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นิสีทติปรังกังอาภุชิตวา นั่งขัดสมาธิแล้ว อุชุงกายังปณิทายะ ปริมุขขังสติงอุปถาเปตวา ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น โสสโตวะอัสสสโต ปัสสสติ ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสติอยู่นั่นเอง หายใจเข้าเป็นผู้มีสติอยู่ หายใจออก ทีฆังวาอัสสันโต ทีฆังอัสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว ทีฆังวาปัสสันโต ทีฆังปัสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว รัสสังวาอัสสันโต รัสสังอัสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น รัสสังวาปัสสันโต รัสสังปัสสิสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สัพพกายปฏิสังเวทีอัตสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้กายทั้งปวงจากหายใจเข้า สัพพกายปฏิสังเวทีปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้กายทั้งปวงจากหายใจออก ปัสสัมพยังกายสังขารังอัตสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้กายสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจเข้า ปัสสัมพยังกายสังขารังปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจออก ปิติปฏิสังเวทีอัตสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้ปิติจากหายใจเข้า ปิติสังเวทีปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้ปิติจากหายใจออก สุขปฏิสังเวอัตสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุขจากหายใจเข้า สุขปฏิสังเวทีปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุขจากหายใจออก เจตสังขาราปฏิสังเวทีอัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตตสังขารจากหายใจเข้า จิตตสังขารปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตตสังขารจากหายใจออก ปัสสัมภยังจิตตังสังขารังอัตสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจเข้า ปัสสัมภยังจิตตังสังขารังปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจออกจิตตปฏิสังเวทีอัตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิต ให้จากหายใจเข้าจิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตจากหายใจออก อภิปโมทยังจิตตังอัตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจเข้าอภิปโมทยังจิตตัง ปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจสมาทหังจิตตังอัตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจเข้าสมาทหังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจออกวิโมจยังจิตตังอัตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจเข้าวิโมจยังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจออกอนิจจานุปัสสี
สมา
อัตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงเป็นประจำจากหายใจเข้า อนิจจานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำจากหายใจออกวิราคานุปัสสีอัตตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า วิราคานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำจากหายใจออก นิโรธานุปัสสีอัตตสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความ ดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า นิโรธานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำจากหายใจออก ปฏินิสักขานุปัสสีอัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า ปฏินิสักขานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำจากหายใจออก เอวังภาวิตาโขภิกขเวอานาปานสติเอวังพหุลีคตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้แล มหาพลาโหติมหานิสังสา ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอิติดังนี้แล